มาเปิดบอทย่างเนื้อกันครับ วันนี้บังจะมาลองย่างเนื้อด้วยวิธีการเปิดบอทโดยใช้สว่านแบตอันนี้นะครับแล้ววิธีทำนะครับก่อนอื่นเราต้องก่อถ่านก่อนนะครับถ่านเนี่ยใช้แค่ 2-3 ก้อนก็พอแล้วนะครับแต่ว่าถ่านแถวบ้านบังมันถูกครับบังก็เลยใช้หลายๆก้อนนะครับนี่เอาถ่านมาวางเรียงกันไว้แล้วก็ก่อไฟด้วยหัวพ่นแก๊สแบบนี้นะครับมันจะได้เร็วๆหรือถ้าใครไม่รีบเนี่ยก็สามารถก่อไฟแบบชาวบ้านก็ได้นะครับ นี่นะครับตอนนี้ไฟมันก็เริ่มติดแล้วนะครับพอไฟมันเริ่มติดแล้วเนี่ยบังจะเอาพัดมาพัดให้มันแดงแบบนี้นะครับและหลังจากถ่านติดแล้วเนี่ยบังก็จะเอาที่คีบเนี่ยมาจัดระเบียบให้มันนอนราบแบบนี้นะครับนี่มันจะได้ไม่สูงเกินไปเพราะถ้าว่ามันสูงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปชนกับเนื้อของเราเวลาหมุนครับหลังจากเตรียมถ่านเสร็จต่อไปก็จะเป็นเนื้อนะครับนี่เนื้อบังก็จะใช้เนื้ออินชาบีฟอันเมื่อวานแหละครับนี่เหลืออีกก้อนหนึ่งบังก็จะเอามา หมักกับสูตรเดิมครับแต่วันนี้ไม่มีน้ำมันหอยนะครับวันนี้บังจะใช้แค่เครื่องแมคคอมิกอย่างเดียวที่บังใช้เครื่องนี้บ่อยๆก็เพราะว่าบังจะรีบใช้ให้มันหมดครับนี่บังจะได้ซื้ออันอื่นมาลองต่อนะครับนี่อันนี้มันก็ยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับก็เลยต้องใช้ไปก่อนนะครับนี่เอามาหมักเสร็จต่อไปบังก็จะเอาตะเกียบเหล็กเนี่ยมาเสียบไว้แบบนี้นะครับหรือถ้าใครไม่มีตะเกียบเหล็กเนี่ยสามารถใช้เหล็กเสียบบาร์บีคิวแทนก็ได้นะครับหลังจากได้เป็นรูปอมยิ้มแบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะเอามาประกอบกับสว่านแบตนะครับนี่แล้ววิธีเปิดโหมด auto หรือว่าเปิดบอทสว่านแบตก็คือบังจะใช้สายรัดอันนี้นะครับ ทำการค่อยๆจูนแบบนี้นะครับค่อยๆเลื่อนไปทีละข้อทีละเส้นนะครับอย่ารูดเร็วนะครับเดี๋ยวมันจะรอบมันจะสูงเกินนะครับนี่เราจะเอาประมาณนี้ก็พอครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็หาฐานอะไรก็ได้ที่มันสูงๆนะครับเราจะได้วางสว่านแบตให้ง่ายๆนี่ครับพอเวลาย่างมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับระยะเวลาในการย่างนะครับบางจะย่างต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะสุกนะครับเพราะว่าต่อให้ มันสุกเร็วบางก็ยังกินไม่ได้ครับเพราะวันนี้บังบวชนะครับนี่ ต้องรอให้มืดก่อนถึงจะกินได้หลังจากโต๊ะอิหม่ามแถวบ้านเป่าให้สัญญาณแล้วเนี่ยบังก็จะเอาเนื้อออกมานะครับนี่นะครับตอนนี้เนื้อมันก็เย็นแล้วนะครับ ซอสพริกไทยดำหมดบังขอใช้ซอสพริกแทนนะครับนี่มันก็ซอสเหมือนกันครับ กินไปก็ลงท้องเหมือนกันนี่ครับเพื่อนๆเนื้อล้วนๆหวานเจี๊ยบ